สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Mini MPV รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้เป็นรถค่ายตลาดที่ในบ้านเราไม่ค่อยหวือหวา ซึ่งต่างจากในต่างประเทศ มันได้รับการยอมรับว่าเป็นรถที่ทนทาน ซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย ไม่จุกจิก Marwin Auto Parts Benz is my life Body Part และของแต่งเบนซ์ครบจบที่เรา
หัวเทียน NGK ตัวเลือกอันดับหนึ่งของโรงงานผู้ผลิต และทีมแข่งชั้นนำระดับโลกเลือกใช้
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Toyota Avanza 1.5G Model Year 2012 ขอขอบคุณคุณต้นที่เอารถมาให้รีวิว และถ้าใครสนใจรถคันนี้ ลุงลงรายละเอียดไว้ให้ที่คอมเมนต์ครับ Avanza เป็นรถในกลุ่ม Mini MPV หรือว่า M Segment ของทางค่าย Toyota ที่ถูกออกแบบและผลิตโดยไดฮัตสุ Avanza ในภาษาสเปน แปลว่าการเคลื่อนไหว ส่วนในภาษาอิตาลีจะเรียกว่า Avanzato แปลว่าความก้าวหน้า และถือว่าเป็นรถ MPV รุ่นเริ่มต้นของทางค่าย Toyota มันอยู่ภายใต้รหัสโครงการว่า UIMV ซึ่งเป็นรอง Toyota Innova ครับ กลุ่มลูกค้าหลักจะเป็นกลุ่มในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แอฟริกาใต้ และอเมริกาใต้ครับ เปิดตัวครั้งแรกในปี 2003 จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด 3 เจนครับ เจนที่ 1 F600 ในปี 2003 เจนที่ 2 F650 ในปี 2011 และเจนที่ 3 W100 ในปี 2021 ครับสำหรับเจนที่ 3 ในบ้านเรา มันจะถูกขายในชื่อ Toyota Veloz ครับสำหรับยอดขายในบ้านเราไม่ค่อยหวือหวาครับ ตกเดือนละประมาณ 400-500 คัน แต่ในต่างประเทศมันได้รับความนิยมมาก ตั้งแต่เปิดตัวจนถึงณปัจจุบันมียอดขายสะสมรวมประมาณ 2.8 ล้านคันครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Toyota Avanza 1.5G เจนที่ 2 รหัส F650 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2011 จนถึงปี 2021 และรถคันนี้จดทะเบียนในปี 2012 ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงเบามากครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางตรง ขับ 2 ขับหลัง ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด 1.5 ลิตร รหัส 3 S Z V E 4 สูบเรียง double overhead camshaft 16 วาล์ว EFI 101 แรงม้า แรงบิด 133 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด ECT เพลทและเลเบลที่รถเดิมควรจะต้องมีในห้องเครื่อง 1 จุดครับ บนฝากระโปรง 3 จุด 1 2 และ 3 ครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0 ถึง 100 15 วินาที top speed 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว 4.1 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น four link พร้อม coil spring ระบบเบรกหน้าเป็น disc หลังเป็น drum พ่วงด้วย ABS และ EBD ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 185 65 15 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานให้ใส่ได้ตั้งแต่ 185 จนถึง 195 ปัจจุบันคันนี้ใส่ยางขนาด 195 65 15 ยังถือว่าอยู่ในสเปคของโรงงานนะครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 180 มิลลิเมตรน้ำหนักรถ 1.2 ตันครับ มิติของตัวรถมีขนาดกว้าง 1.66 ยาว 4.14 สูง 1.69 เมตรครับ หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 75 กิโลกรัม ฝาท้ายเวลาเปิดสุดสูงประมาณ 2 เมตรครับ โครงสร้างจะเป็นแบบไฮบริด เป็นส่วนผสมระหว่าง monocoque กับ body on frame body style MPV แพลตฟอร์ม F650 แพลตฟอร์ม หรือบางคนจะเรียกในชื่อ UIMV แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 42 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 91 แต่รองรับได้จนถึง E20 ครับ มาดูภายในกัน กุญแจตอนป้ายแดงจะให้มา 2 ดอกครับ กระจกทุกบานจะมีโลโก้ Toyota ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปเกือบทั้งหมด ยกเว้นบริเวณนี้หุ้มด้วยผ้า ล็อกประตู ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บานเป็นอัตโนมัติ 1 บาน ช่องใส่เอกสารและที่ใส่ขวดน้ำขนาด 500 ซีซีได้ 3 ขวดครับ เลเบลที่เสา B มี 2 จุดครับ 1 และ 2 เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ที่เปิดฝาถังน้ำมัน ที่พักเท้าเป็นแป้นพลาสติกครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ช่องเก็บของกระจุกกระจิกลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ ไล่ฝ้าด้านหลัง ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้าน ทรงสปอร์ต เหล็กหุ้มด้วยยูริเทน วงกำลังดี ขนาดเล็กกว่ามือลุงไปนิดนึง แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้ 2 ทิศทาง ขึ้นลง ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้ 4 ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น 3 หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา วัดรอบ ตรงกลางเป็นไมล์ความเร็วได้ถึง 180 ขวามือน้ำมัน trip A trip B Overall ตำแหน่งเกียร์และเวลาครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง แล้วแต่ความชอบครับ โดยส่วนตัวลุงมองว่าไม่ได้ดูหวือหวา ฟังก์ชันและออปชันก็แค่ใช้งานแบบพื้นๆครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดครับ ช่องแอร์วางคู่กัน 2 ช่อง ถัดมาจะเป็นวิทยุขนาด two DIN ครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางมองเห็นได้ชัดเจน สีสันเด่นมากครับ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อก ฟังก์ชันการใช้งานไม่มีอะไรมาก ปิดการทำงานปรับแรงลมได้ 4 ระดับ ปรับอุณหภูมิ อากาศภายในภายนอก ที่เขี่ยบุหรี่ ที่จุดบุหรี่ ช่องวางของกระจุกกระจิก ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ วัสดุด้านล่างเป็นพลาสติกขึ้นรูป เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 4 สปีด ECT แบบ gate type หรือขั้นบันได สามารถจอดแปะได้เพราะมีปุ่ม shift lock ครับ เบรกมืออยู่ตรงกลาง วัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยยูริเทนครับ การใช้งานโดยทั่วไปเหมือนกับเบรกมือตามปกติ บริเวณด้านข้างจะเป็นช่องใส่ของกระจุกกระจิกครับ ด้านหลังเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิก สามารถทำเป็นที่วางแก้วหรือ cup holder ใส่แก้วขนาด 30 32 ออนซ์ได้ครับ ช่องเก็บของมีขนาดใหญ่ ลึกประมาณฝ่ามือครึ่ง วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูป เวลาเหงื่อออกลื่นครับ แต่ระยะกับพวงมาลัยถือว่าดี กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ความกว้างและความยาวเหมาะสมกับตัวรถครับ ที่ห้องโดยสารด้านหน้าไม่มีไฟส่องแผนที่มาให้ มีแต่ไฟห้องโดยสารครับ ม่านบังแดดวัสดุกองแกงมากครับ มีกระจกส่องหน้ามาให้เฉพาะทางด้านซ้ายมือ ขนาดถือว่าโอเคครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวรถ เบาะที่นั่งคนขับลุงชอบครับ ตำแหน่งการนั่งดี นั่งสูงทำให้ทัศนวิสัยดี นั่งทางไกลไม่เมื่อย ฟองน้ำให้มาดีครับ วัสดุหุ้มเป็นผ้า2ชนิด บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเรา ตรงนี้เป็นผ้าลายครับ ด้านข้างเป็นผ้าทึบ ตัวเบาะค่อนข้างแบ ปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งสบายครับ หัวหมอนปรับความสูงได้ 5 ระดับ ถึงจะเอนมาด้านหน้าไม่ได้ก็จริง แต่องศาดีครับ การใช้งานถือว่าทำได้ดีทีเดียว เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ความสูงของตัวเบาะถือว่าดีครับ เวลาเข้ามานั่งแล้วทัศนวิสัยดี นั่งสบาย เลกรูมจุดที่แคบที่สุดมีอยู่ 4 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมาก สามารถเหยียดเท้าได้สุดทั้งสองข้าง เวลาที่เราเหยียดเท้าสุดแล้วจะมีพื้นที่ห่างจากคอนโซล 3 นิ้วครับ เฮดรูมมีอยู่ 2 กำปั้นครับ จุดด้อยอย่างหนึ่งของรถรุ่นนี้ก็คือการเข้าออกห้องโดยสารด้านหน้าครับ เพราะว่าหลังคาด้านบนค่อนข้างต่ำลุงสูง 177 เซน มีเหลืออยู่ประมาณ 3-4 นิ้วครับ ถ้าคนสูงประมาณ 180 เซนขึ้นไป เวลาเข้าออกอาจจะมีกระแทกศีรษะ กระจกประตูด้านหน้าลงได้สุด ด้านหลังลงได้ 90% เฮดรูมด้านหน้าค่อนข้างแคบ คนตัวใหญ่เวลาเข้าอาจจะโดนศีรษะได้ ประตูด้านหลังกว้างครับ เพราะเผื่อให้เข้าเบาะแถว 3 ได้ และเฮดรูมตรงเสา C ไม่มีปัญหาครับ แผงประตูแถว 2 วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูป ยกเว้นบริเวณนี้ที่เป็นผ้าครับ ช่องเก็บเอกสารและที่ใส่ขวดน้ำขนาด 500 ซีซีได้ 2 ขวดครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้ามีช่องใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้ 2 ช่องครับ พัดลมแอร์แถว 2 อยู่ด้านบนครับ มีช่องแอร์ให้ 3 ช่อง สามารถปิดการทำงานได้และปรับแรงลมได้ 3 ระดับ เบอร์ 1 โอเคครับ แต่เบอร์ 2 และเบอร์ 3 ค่อนข้างเสียงดัง ไฟ2ห้องโดยสารแถว 2 อยู่ตรงนี้ครับ จุดเด่นของ Avanza อยู่ที่เบาะแถว 2 ครับ มาในลักษณะ sofa seat การนั่งทำได้ดีมาก ตัวเบาะใหญ่หนานั่งสบาย พนักพิงในตำแหน่งปกติค่อนข้างชันครับ แต่สามารถปรับองศาได้ 4 ระดับครับ มากสุดประมาณนี้ นั่งสบายเลย หัวหมอนปรับความสูงได้ 5 ระดับ องศาถือว่าดีครับ เวลาใช้งานจริงพอดีกับศีรษะเลย Headroom มีอยู่ 1 กำปั้นกับอีก 3 นิ้วครับ Legroom มีอยู่ 1 กำปั้นครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมาก รางเบาะด้านหน้าสูง สอดเท้าได้สุด เดินทางไกลนั่งสบายครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 ไม่มีหัวหมอนมาให้ พนักพิงโอเคครับ ตัวเบาะถือว่าใช้ได้ พื้นที่วางเท้าไม่มีเป็นของตัวเองครับ เพราะติดอุโมงค์เพลาขับ ถ้าจะนั่งตรงนี้แนะนำให้แชร์พื้นที่วางเท้าจะนั่งได้สบายกว่า ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นั่งได้แต่เด็กนั่งสบายกว่าครับ เบาะแถว 2 สามารถสไลด์ไปด้านหน้าได้ครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ 3 จุด เก็บดีๆ นั่งไม่ทิ่มดักส์ครับ วิธีการเข้าเบาะแถว 3 เป็นแบบ one touch ครับ หัวหมอนเป็นลักษณะตัว L ใหญ่คว่ำเวลาเข้ามานั่งต้องดึงขึ้นครับ เพราะไม่งั้นมันค้ำหลัง ปรับความสูงได้ 1 ระดับ แต่ตำแหน่งไม่ค่อยดีนักครับ พนักพิงปรับองศาไม่ได้ ตัวเบาะค่อนข้างสั้นครับ เวลาเข้ามานั่งจะเห็นได้ว่าขาจะค่อนข้างชัน เลกรูมเป็นศูนย์ครับ แต่พื้นที่วางเท้าดีสามารถสอดเท้าได้สุด เฮดรูมมีอยู่ 3 นิ้วครับ ทางด้านขวามือจะมีช่องเก็บของกระจุกกระจิกและที่วางแก้วมาให้ 1 ช่องครับ ทางด้านซ้ายมือมีช่องเก็บของมาให้ 1 ช่อง และที่วางแก้วมาให้อีก 1 ช่องครับ กระจกด้านข้างระหว่างเสา C กับเสา D ใหญ่ครับ เวลาเข้ามานั่งแล้วทัศนวิสัยดีไม่อึดอัด เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ 2 จุด เวลานั่งไม่ทิ่มดักส์ครับ เบาะทั้ง 3 แถวจะมาในลักษณะ theater seat ครับ ตำแหน่งในการนั่ง 2 3 และก็ 2 ครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ที่มือตรงฝาท้ายครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเวลากลางเบาะทั้ง 3 แถวจะมีอยู่ 281 ลิตรครับ วางกระเป๋าในแนวตั้งได้แต่ลุงนั่งไม่ได้ครับ สามารถเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระโดยการพับเบาะแถว 3 ครับ ตัวพนักพิงเบาะแถว 3 สามารถพับได้แบบ 50-50 ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้สามารถขนของได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ขนของที่มีน้ำหนักไม่ได้ ถ้าเราต้องการขนของที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนัก สามารถพับเบาะตลบขึ้นไปแปะกับเบาะแถว 2 ได้ครับ ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระประมาณ 700 ลิตรครับ แต่ถ้าคิดพื้นที่จนถึงบริเวณหลังคาจะมีอยู่ประมาณเกือบ 1,000 ลิตรครับ แต่ถ้าต้องการขนของที่มีขนาดใหญ่และมีความกว้าง ต้องพับเบาะแถว 2 ราบครับ ตัวเบาะแถว 2 พนักพิงก็จะพับได้แบบ 50-50 เช่นเดียวกัน ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระประมาณ 1,100 ถึง 1,200 ลิตรครับ สำหรับสายแคมปิ้งที่ต้องการจะนอนในรถต้องเสริมเบาะอยู่พอสมควรถึงจะนอนได้ครับ ถ้าสไลด์เบาะไปด้านหน้าจนสุดสูง 177 เซนอย่างลุงคิดว่าพอนอนได้ครับ ยางอะไหล่อยู่ใต้ท้องนะครับล้อที่ให้มาเป็นล้อแม็กนะ สำหรับชุดเครื่องมือและแม่แรงจะอยู่ที่ใต้เบาะด้านข้างคนขับนะครับ ข้อดี 1. เครื่องยนต์ทนทาน ซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย ไม่จุกจิก ค่าบำรุงรักษาต่ำ 2. ตำแหน่งการนั่งแถว 1 และแถว 2 ดีมาก เหมาะสำหรับเด็กและคนชราครับ 3. ระบบปรับอากาศดีมาก แอร์เย็นสบายทั่วทั้งคันครับ 4. ความอเนกประสงค์ ทั้งขนคนและขนของ มีความคล่องตัวในเมืองสูงครับ 5. อะไหล่มีเยอะ สั่งผ่านออนไลน์ก็ได้ เบิกศูนย์ก็ราคาไม่แพงครับ 6. ความคุ้มค่าเมื่อเทียบราคากับสิ่งที่ได้ในงบมือสอง เน้นใช้งานไม่ต้องคิดเยอะครับ ข้อเสีย 1. งานประกอบยังไม่ค่อยเนี้ยบ ถ้าเทียบกับรถที่ผลิตในบ้านเรา 2. อัตราเร่งตีนต้นได้ช่วงกลางอืด แต่เน้นใช้งานในเมืองไม่ต้องคิดมากครับ 3. ไม่เหมาะกับการขับขี่ในความเร็วสูง เนื่องจากเป็นรถทรงกล่องสูงครับ 4. ประตูแถว 1 จะแคบกว่าแถว 2 ทำให้คนตัวสูงหรือคนตัวใหญ่เข้าออกลำบากครับ 5. ระบบช่วงล่าง ถ้าก่อนหน้านี้เคยขับกระบะมาจะโอเค แต่ถ้ามาจากสายรถเก๋งจะรู้สึกว่ามันกระเด้งกระดอนครับ อาการประจำรุ่น 1. โคมไฟหน้าเหลืองมักจะเจอในรถที่จอดตากแดดบ่อยๆ 2. อาการเกียร์กระตุกหรือเกียร์กระชากเวลาเปลี่ยนเกียร์ อาการนี้มักจะเจอหลังจาก 200,000 กิโลไปแล้ว แนะนำว่าจะซ่อมหรือจะเปลี่ยนให้ลองเช็คราคาก่อนครับ 3. ช่วงล่างโฟลิงไม่ได้ดีอย่างชื่อ จุดเชื่อมต่อเยอะ การใช้งานจริงกระเด้งกระดอน ปรับปรุงได้ครับ แต่คุ้มไหมอีกเรื่องหนึ่ง 4. เกี่ยวกับระบบความร้อน ปัญหาที่มักเจอก็คือเกี่ยวกับเรื่องพัดลมหน้าเครื่องและวาล์วน้ำหมั่นตรวจเช็คบ่อยๆครับ ไม่อย่างนั้นพลาดท่ารถฮีทได้ 5. น้ำเข้ากรองอากาศเวลาที่จอดตากฝน แนะนำให้ลองเช็คยางรอบกรองอากาศครับ มันเสียหรือเปล่า อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 10-11 กิโลลิตร นอกเมือง 14-16 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลลิตร คู่เปรียบที่ในบ้านเรามักจะเอามาเปรียบเทียบกัน 1. Honda 2. Suzuki APV 3. Chevrolet Spin และ 4. Proton Exora ครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อยเริ่มต้นตั้งแต่ 570,000 จนถึง 700,000 บาท ราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ 250,000 จนถึง 300,000 บาท กับ Toyota Avanza เล่นได้สบายๆครับ โดยส่วนตัวลุงมองว่ารถรุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานในเมือง และต้องการความอเนกประสงค์ ทั้งขนคนขนของไปในคราวเดียวทีละมากๆ การใช้งานโดยทั่วไปดีครับ พื้นฐานรถซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย ด้วยความที่มันเป็น Toyota ค่อนข้างสบายใจครับ แต่เวลาที่ออกต่างจังหวัด มองเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเร่งตีนต้นพอรับได้ ตีนกลางหวาดเสียวหน่อย แต่ที่กลัวมากที่สุดก็คือ ลมเวลาปะทะด้านข้างครับ มันทำให้รถเสียอาการได้ง่าย ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณ 300,000 บาท หารถใช้งานง่ายๆ ซ่อมได้สบายๆ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ
แต่มันมีแม่เขาอะ
กับ Toyota Avanza โดยส่วนตัวลุงว่าท่านเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งาน เน้นเรื่องความอเนกประสงค์ ในเมืองลุงว่ามันตอบโจทย์ครับ ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่คล่องตัวและ ground clearance สูง เหมาะกับกรุงเทพครับ เมืองที่ลุยน้ำรอระบาย ช่วงล่างไม่ค่อยดีนัก อันนี้ต้องยอมรับนะครับ โยน โยก โช้คเดิมเนี่ยใช้งานแล้วเนี่ยกระเด้งกระดอนกระน่องกระแดงเสียดายในความที่มันเป็น four link ครับ แต่ดู four link ตัวนี้แทบไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ เปลี่ยนโช้คแล้วดีขึ้นไหม ดีขึ้นครับ ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่ง การใช้งานโดยทั่วไปโดยส่วนตัว เวลาในความเร็วสูง ลุงไม่ชอบเป็น2อย่างครับ อย่างแรกพวงมาลัยเบาไปนิดนึง อย่างที่2ไม่ชอบลมปะทะข้างครับ เพราะว่ารถตัวนี้มันเป็นทรง one box นะครับ และลักษณะเป็นทรงสูง ต่างประเทศเขาจะเรียกทรง tall boy เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เจอลมปะทะด้านข้างมันแพ้ลมอยู่แล้วครับ เอาเป็นว่ารถรุ่นนี้ไม่ต้องคิดมากครับ ถ้าเน้นใช้งานรับส่งลูกนะครับ ส่ง ผู้สูงอายุนะครับ ส่งคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวไปหาหมอ ผู้ใหญ่เบาะแถว2ถือว่าโอเคมาก ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณ 300,000 ลุงว่าตัวนี้ ถือว่าโอเคครับ